สวัสดีครับ Deep Dive วันนี้เรามาชวนคุยประเด็นที่กำลังร้อนแรงมากๆเลยนะครับ คือคำถามว่านายกรักษาการเนี่ย มีอำนาจยุบสภาผู้แทนราษฎรหรือเปล่า
ค่ะ เป็นคำถามที่มาแรงจริง
ครับ คือมันไม่ได้ลอยๆมานะ แต่สืบเนื่องมาจากที่ศาลรัฐธรรมนูญ สั่งให้นายกแพทองธารชินวัตรหยุดปฏิบัติหน้าที่ ก็เลยเกิดตำแหน่งรักษาราชการแทนนายกขึ้นมา
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็เกิดคำถามนี้ตามมาทันที
วันนี้เราจะมาแกะกล่องเรื่องนี้กันครับ ดูทั้งมุมกฎหมาย หลักการแล้วก็เดิมพันทางการเมืองที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความไม่ชัดเจนตรงนี้
ค่ะ เริ่มตรงไหนก่อนดีคะ ความเห็นที่ต่างกัน
ดีเลยครับ เรื่องนี้ความเห็นนักกฎหมายนี้โอ้โหแบ่งเป็นสองขั้วชัดๆเลยใช่ไหมครับ มุมแรกเป็นไงครับ
ค่ะขั้วแรกหรือมุมมองแรกเนี่ยเขาจะมองว่ารักษาการนายกมีอำนาจเต็ม
เต็มร้อยเลย
ใช่ค่ะ เหมือนนายกปกติทุกอย่างเลย เพื่อให้การบริหารราชการมันเดินหน้าไปได้ ไม่เกิดสุญญากาศทางการเมือง คนที่สนับสนุนแนวคิดนี้ก็อย่างเช่นดรอมรวานิชวิวัฒน์หรืออย่างคุณวิษณุเครืองามอดีตรองนายก
อืมฮึ
ตรรกะหลักๆของฝั่งนี้คือ ก็รัฐธรรมนูญไม่ได้เขียนห้ามไว้นี่นา
ไม่เขียนห้ามก็แปลว่าทำได้
ใช่ค่ะ เขาตีความแบบนั้นเพื่อให้มันต่อเนื่องไปได้
ฟังดูเน้นเรื่องความต่อเนื่องเป็นหลักเลยนะครับ แล้วอีกมุมมองล่ะครับเขาว่าไง
อีกมุมหนึ่งก็จะตรงข้ามเลยค่ะ คือมองว่ามีอำนาจจำกัด
จำกัดยังไงครับ
คือฝ่ายนี้อย่างเช่นรศ.ดร.ภูมูลศิลป์หรือความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาเองที่เป็นที่ปรึกษากฎหมายรัฐบาลนะคะ
ครับครับ
กฤษฎีกาก็เห็นแบบนี้ค่ะ เขาโต้แย้งว่าการยุบสภามันเป็นการตัดสินใจทางการเมืองที่แบบว่าใหญ่มากนะ มันกระทบโครงสร้างอำนาจเลย
ใช่ครับ เรื่องใหญ่จริงๆ
ค่ะ เพราะงั้นมันควรจะมาจากคนที่มีความชอบธรรมทางประชาธิปไตยเต็มที่ ซึ่งผู้รักษาการอาจจะไม่มีตรงนั้นเท่ากับนายกตัวจริง
อ๋อ เข้าใจละ
หน้าที่หลักๆของรักษาการเนี่ยก็ควรจะเป็นแค่การรักษาสภาพเดิมหรือ status quo ไม่ใช่ไปทำการเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ๆค่ะ
แต่ก็น่าคิดนะครับว่า ถึงจะเถียงกันทางหลักการเข้มข้นขนาดนี้เนี่ย เอาเข้าจริงมันไม่เคยเกิดขึ้นเลยใช่ไหมครับในทางปฏิบัติ
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก ในประวัติศาสตร์การเมืองไทยเราเนี่ยยังไม่เคยมีนายกรักษาการคนไหนใช้จริงๆนะคะอำนาจยุบสภาเนี่ย
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยค่ะ อาจจะมองเป็นเหมือนธรรมเนียมปฏิบัติกันไปแล้วมั้งคะแบบว่ามีความยับยั้งชั่งใจทางการเมืองกันในสถานการณ์ที่ไม่ปกติแบบนี้
แต่ถ้าเราตีความตามฝ่ายอำนาจจำกัดว่ารักษาการนายกยุบสภาไม่ได้จริงๆเนี่ยมันก็น่าจะมีคำถามตามมาอีกเกี่ยวกับอำนาจอื่นๆที่สำคัญสำคัญไม่แพ้กันเลยนี่ครับ
ใช่ค่ะ ใช่เลย อันนี้เป็นประเด็นที่แบบว่านักกฎหมายเขาเรียกว่าอาจจะนำไปสู่ผลลัพธ์อันประหลาดหรือ absurd result
ผลลัพธ์อันประหลาด ยังไงครับ
คือลองคิดดูนะคะ มันมีกฎหมายหลายฉบับมากที่กำหนดให้นายกต้องเป็นประธานในคณะกรรมการสำคัญสำคัญ
เช่น
เช่น คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ หรือแม้แต่ตำแหน่งผอรมน ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อันนี้อำนาจความมั่นคงโดยตรงเลยนะคะ
โอ้โหสำคัญทั้งนั้นเลย
ค่ะคำถามคือ ถ้ารักษาการนายกใช้อำนาจในตำแหน่งพวกนี้ได้หมดเลยทำไมอำนาจยุบสภาถึงจะใช้ไม่ได้ล่ะ
นั่นสิครับ
หรือถ้าจะบอกว่าใช้ไม่ได้เลยสักอย่าง อ้าว แล้วกลไกสำคัญสำคัญของรัฐพวกนี้มันไม่หยุดชะงักไปหมดเหรอคะ
จริงด้วย
การจำกัดอำนาจแบบเลือกปฏิบัติอย่างนี้ มันเลยดูแบบว่า ไม่ค่อยมีเหตุผลรองรับที่มันสอดคล้องกันเท่าไหร่
พอหลักการในบ้านเรามันยังดู คลุมเครือแบบนี้
ค่ะ
การหันไปมองต่างประเทศนี่อาจจะพอให้ไอเดียอะไรได้บ้างไหมครับ เห็นพูดถึงโมเดลอังกฤษ ระบบเวสต์มินสเตอร์กันบ่อย
ค่ะ มีการอ้างอิงกันเยอะ แต่ว่าการเปรียบเทียบก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ คือระบบอังกฤษเองก็มีความซับซ้อนเฉพาะตัวของเขา
ๆ อย่างเช่น
เขามีสิ่งที่เรียกว่าหลักการลาเซลส์ อันนี้เป็นธรรมเนียมปฏิบัตินะคะ ที่ให้อำนาจประมุข คือกษัตริย์สามารถปฏิเสธคำแนะนำให้ยุบสภาของนายกได้ในบางสถานการณ์
อ๋อ มีกลไกตรวจสอบอีกชั้นหนึ่ง
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีธรรมเนียมปฏิบัติของรัฐบาลรักษาการหรือ Caretaker Convention อีก อันนี้จะกำหนดข้อจำกัดของรัฐบาลหลังยุบสภาไปแล้ว หรือช่วงเปลี่ยนผ่านรัฐบาล ซึ่งก็ดูจะชัดเจนกว่าของไทยพอสมควร
แล้วประเทศอื่นล่ะครับนอกจากอังกฤษ
ถ้าเป็นประเทศอื่นที่มีรัฐธรรมนูญเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างเยอรมนีหรืออินเดีย เขาก็จะมีบทบัญญัติหรือแนวทางปฏิบัติที่ค่อนข้างเคลียร์กว่าเราในการจัดการสถานการณ์แบบนี้ค่ะ
แสดงว่าของไทยนี่จุดเด่นคือความคลุมเครือ
อาจจะพูดแบบนั้นก็ได้ค่ะ หัวเราะเล็กน้อย คือความไม่ชัดเจนของกฎเกณฑ์ในประเด็นนี้โดยเฉพาะเลย
แล้วไอ้ความคลุมเครือนี้มันยิ่งดูชัดเข้าไปอีก พอมีข่าวเรื่องที่ครม.มีมติไม่บันทึกความเห็นของกฤษฎีกาที่บอกว่ารักษาการนายกไม่มีอำนาจยุบสภานี่สิครับ อันนี้มันยังไงครับ
ค่ะ อันนั้นมองได้เลยว่าเป็นมิติทางยุทธศาสตร์การเมือง
เล่นเกมกัน
ประมาณนั้นค่ะ คือการไม่บันทึกความเห็นนี้ลงในมติครม.แบบเป็นทางการเนี่ย มันทำให้รัฐบาลต้องไม่ผูกมัดตัวเองตามความเห็นนั้น
อ๋อ เหมือนยังเหลือไพ่ใบนี้ไว้ในมือ
ใช่ค่ะ ยังสามารถแบบว่าใช้เรื่องยุบสภาเป็นอำนาจต่อรองทางการเมืองได้อยู่ หรืออย่างน้อยก็ทำให้ฝ่ายตรงข้ามคิดแบบนั้น
แต่ก็เสี่ยงน่าดูเลยนะครับ ถ้าเกิดยุบจริงขึ้นมา
เสี่ยงมากค่ะ ทั้งทางกฎหมายเลย เพราะอาจถูกโต้แย้งได้ว่า รู้อยู่แล้วว่าความเห็นกฤษฎีกาเป็นยังไง แต่เลือกจะไม่ทำตาม แล้วก็กระทบหลักนิติธรรมในระยะยาวด้วยนะคะ
แล้วทางออกที่เป็นไปได้ในสถานการณ์ตอนนี้ มันพอจะมีภาพอะไรบ้างครับ
ถ้ามองภาพรวมๆนะคะ อาจจะมีสัก3แนวทางหลักๆ
ครับ
1 ก็คือรักษาสภาพที่เป็นอยู่นี้แหละค่ะ รอไปเรื่อยๆ รอคำวินิจฉัยสุดท้ายของศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะทำให้การบริหารงานบางอย่างมันชะงักไปบ้าง
ทางแรกคือรอ
ค่ะ ทางที่2คือฝ่ายรัฐบาลรักษาการตัดสินใจ แบบว่าวัดใจไปเลย ยุบสภา
โอ้โห อันนี้เสี่ยงสุด
ใช่ค่ะ แทบจะการันตีได้เลยว่าต้องมีคนไปฟ้องศาลแล้วก็อาจจะลามเป็นวิกฤตรัฐธรรมนูญได้เลย
ๆ แล้วทางที่3ล่ะครับ
ทางที่ 3 ก็คือเกิดการเปลี่ยนแปลงในสภาเองค่ะ อาจจะมีการรวบรวมเสียงกันใหม่ จัดขั้วอำนาจกันใหม่ เพื่อเลือกนายกคนใหม่เข้ามาบริหารแทนไปเลย
โห แต่ละทางก็ดูจะนำไปสู่สถานการณ์ที่แตกต่างกันมากเลยนะครับ
ค่ะ
ทั้งหมดที่เราคุยกันมานี่ มันสะท้อนภาพความตึงเครียดชัดเจนเลยนะครับ ระหว่างการตีความตามตัวอักษรของกฎหมาย ซึ่งมันก็อาจจะมีช่องว่างอยู่ กับการมองไปที่หลักการพื้นฐาน เรื่องความชอบธรรมทางประชาธิปไตยหรือเจตนารมณ์จริง ๆ ของรัฐธรรมนูญ
ถูกต้องเลยค่ะ คือการตัดสินใจยุบสภาโดยนายกรักษาการในบริบทปัจจุบันเนี่ย มันเป็นการเดิมพันที่สูงมากๆจริงๆค่ะ
สูงมาก
มันเหมือนกับว่าอาจจะเอาความได้เปรียบทางการเมืองระยะสั้น มาแลกกับความเสี่ยงต่อเสถียรภาพของระบบรัฐธรรมนูญทั้งระบบในระยะยาวเลยนะคะ ความคลุมเครือของกฎเกณฑ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้ มันไม่ใช่แค่ปัญหาทางเทคนิคเล็ก ๆ น้อย ๆ แล้ว แต่มันคือความเสี่ยงต่อระเบียบของรัฐโดยตรงเลย
ครับ ก็น่าคิดจริง ๆ ครับ คำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้คิดกันต่อใน Deep Dive ครั้งนี้ก็คือ ในภาวะที่กฎเกณฑ์มันไม่ชัดเจนแบบนี้ อะไรคือสมดุลที่เหมาะสมที่สุดระหว่างความยืดหยุ่นทางการเมืองเพื่อหาทางออกเฉพาะหน้า กับการยืนหยัดในหลักการเพื่อสร้างบรรทัดฐานสร้างความมั่นคงทางรัฐธรรมนูญในระยะยาว
ค่ะ แล้วความคลุมเครือครั้งนี้ สุดท้ายแล้วมันจะนำไปสู่บทเรียนอะไร หรือจะสร้างมาตรฐานใหม่อะไรให้กับการเมืองไทยในอนาคตได้บ้าง อันนี้น่าติดตามค่ะ
ครับผม น่าติดตามอย่างยิ่งครับ